อาร์มครับพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับหนึ่งในวบสหกครับที่ NIDA นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยไปลงเรียนคอร์สใดๆก็ตามนะครับตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีครับแล้วก็มีโอกาสในการทำงานมาเรื่อยๆครับทั้งในวงการบันเทิงเองแล้วก็รวมถึงในส่วนของการทำธุรกิจนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งที่รุ่นพี่แนะนำว่ามีหลักสูตรดีๆที่อยากจะให้เราเนี่ยได้มีโอกาสในการมาเปิดโลกซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงนะครับหลังจากที่เรามีโอกาสในการศึกษาโครงสร้างของตัวหลักสูตรวบสตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่ห้าที่ผ่านมานะครับรุ่นหกเนี่ยเป็นอะไรที่ผมเปิดโลกจริงๆนะครับหลังจากที่เราเจอสถานการณ์โควิดแล้วด้วยนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆรวมถึงการรู้จักใครสักคนโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ในทีมวบสหก แล้วก็รวมไปถึงรุ่นพี่วบสห้าด้วยนะครับรวมไปถึงการได้มีโอกาสในการกลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ศึกษาทั้งเรื่องของ จี ดี พี เรื่องของโอกาสทางทำเศรษฐกิจในทั้งบ้านเราและต่างประเทศรวมไปถึงการวางแผนอนาคต เป็นถึงเรื่องราวของการ อาจจะมีความฝันในการที่จะเข้าสู่ตลาดหุ้นต่างๆนะครับมันเป็นการได้มาเก็บเกี่ยวความรู้ที่ดีมากๆรวมถึงได้มีโอกาสได้เจอเจอกับรุ่นพี่เพื่อนๆที่น่ารักมากๆครับอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสในการมาลองเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนี้กันดูครับติดตามมาดูครับกับวบสรุ่นที่เจ็ดครับ